สวัสดีครับ ย้ายเครื่องอีกแล้ว มันตัวน้อยๆ มื้อนี้ ย้ายกันเองเด้เนี่ยมื้อนี้ มันตัวน้อย ใส่รอกหิ้วเอา เครื่องจำปา เครื่องกลึงน้อย โอ้ หิ้วเลยวันนี้ ใส่รอก 5 ตันครับ รอก 5 ตัน หิ้วเครื่องน้อยๆ นี่จาก สปป. ลาว พี่น้องจาก สปป. ลาวเด้อครับนี่ ผู้บ่าวเด้อนี่ สองนายเด้อนี่ ผู้บ่าวจาก สปป. ลาวเด้อ หิ้วเลย หิ้วเลย หิ้วสบายๆ แล้ว 5 ตันเนาะ รอกน้อยๆ เนาะ เมื่อย บ่เมื่อยดอกนะ เซาเมื่อย สิขึ้นคันนี้แล้วนี่ ย้ายสองอย่างนะมื้อนี้นี่ สว่านนำ สว่านตัวนี้ก็สิเอาไปคือกัน ตัวใหญ่ อยู่นี่บ่ได้ใช้ เอาไปใช้อยู่โรงงานเก่า